สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ <coughs> ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับหลุดทุกหน่อยเลย ลง5หน่อยหลุดทุกหน่อยเลยบนล่างด้วยโอ้โหสุดยอดเลยเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ <coughs> สูตรก็สูตร ดีนะไม่ใช่ขี้สูตรนะ <laughs> เอาวันนี้จะเป็นสูตรดีๆหรือจะเป็นขี้สูตร ก็มาดูกันนะครับวันนี้ก็คงจะเดินดีแหละมาบนมาล่างแก้คืนนะครับ2 6 2 7 2 8 2 9นะครับ3 6 3 7 3 8 3 9นะครับ เอา2 7 3 8 3 9นะครับตามนี้นะ เดี๋ยวทำตัวโตขึ้นหน่อย 1 2 3 4โตไหมขนาดนี้พอไหม พอเนาะครับ ขอเน้นที่3นะ3 3นี้นะครับ ตัวใหญ่ไปก็เปลืองสีนะสีหมดหลายกระป๋องแล้ว ขอเน้นที่8กับ9แล้วกันนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้เลยส่วนชุดวินก็จัดไปนะครับ ครับโอเคตามนี้นะครับ เด่นจะอยู่ตรงนี้นะครับเด่นอยู่ตรงนี้ ตัวรองก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอา3เป็นหลักนะครับรูดวิ่งนะเดี๋ยวใส่3ตรงนี้ ครับตรงนี้เลยครับ โอเคพื้นที่แคบเลย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี นะครับครับ ครับตามนี้เลยนะครับสวัสดีครับ